ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 0 ครับ ตรงๆ ตรงๆ เด้อตาไข่เอ้ย ทั้งเลขธูปทั้งเลขปิงปอง หมายเลข 6 ครับ 06 หรือ 09 ก็ได้ครับ สวัสดีครับผม บ่าวหน่องครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม ดีใจกับคนที่ถูกหวยนะครับ 606 กับ 94 ครับผม ดีใจนำหลายๆ ครับ โอ้ย งวดนี้ลุ้นจนโตโกงเลยครับ ลุ้นจนโตโกงเลย ตั้งแต่หลังเลขออกมา บ่าวหน่องรับทั้งโทรศัพท์ และก็คุยทั้งไลน์ มีคนได้โชคกับตาไข่ครับผม งวดนี้ครับ เต็มๆ ตรงๆ ครับ เลขปิงปองตาไข่ 06 ครับผม แล้วก็เลขรถ เลขรถตาไข่ บางคนก็ซื้อ 990 660 แล้วก็ 960 หลายคนก็ถูกทั้งตรง แล้วก็ถูกทั้งโต๊ดครับ แม่น้องลาก็ถืกครับ เพิ่นก็ซื้อ 789 เลขฝัน แล้วก็เลขน้อง เลขไอ้ไข่ เพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งเลขไอ้ไข่ เพิ่นว่าเลขไอ้ไข่เป็นตามาอีกแท้ ไอ้ 990 660 แล้วก็ 690 นี่ เพิ่นก็ซื้อครับ เพิ่นถืกกับสามตัวครับ แม่น้องลาก็ถืก ดีใจ ดีใจอีหลีครับ มีเอฟซีบ่าวหน่องนะครับ ถูก 06 ครึ่งล้านครับผม 606 ตัวเดียวครึ่งล้าน เพิ่นมาคอมเมนต์บ่าวหน่องอยู่ บ่าวหน่องก็ดีใจนำนะครับเด้อ ดีใจนำสู่ผู้สู่คน เลข สังเกตเด้อ เลข 94 กับ 06 งวดวันที่ 1 สิงหากับ 16 สิงหา หลายแฮงครับ ออกย้อนหลังครับ ออกย้อนหลัง โอ้ย งึด ของพ่อนิรนามก็ออกย้อนหลัง เลขงวดนี้เพิ่นบ่มี 0 บ่มี 0 กับบ่มี 4 แต่กะยังมีคนถืก 06 นำเพิ่นอยู่ เพราะว่าบ่าวหน่องบอกลงคลิปแรกเลยได้ อันนี้คลิปแรกว่ามันคลิปโค้งสุดท้ายของพ่อได้ บอกว่าอย่าลืมตามเลขเก่าของพ่อนำ ก็มี 506 506 ก็มี หลายคนก็ได้รับโชคครับ ถึงสิเป็นเลขเก่าที่ตามมา ก็ยังได้รับโชค หลายคนที่ให้เลขมางวดที่แล้ว แล้วบ่ได้มาเว้าคลิปงวดนี้ เพิ่นก็ถืกครับ 94 ถืก 94 กันหลายแฮง เลขเมืองเขมร เลขฝั่งลาว ให้มา 94 งวดที่แล้ว วันที่ 1 สิงหา 16 สิงหา แต่ว่างวด 1 กันยาเพิ่นบ่ได้ให้ แต่เพิ่นคุยกับบ่าวหน่องตลอด เพิ่นบอกว่า บ่กล้าให้งวดนี้ เพราะว่าหยัง เพิ่นซื้อเลขเก่า เพิ่นซื้อเลขเก่า ย้านบ่มีคนตาม เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้ แต่ว่าเพิ่นได้รับโชคครับ เจ๊ผ้าแดงก็ได้รับโชคคือกัน ซื้อเลขเก่า 906 ซื้อเลขเก่า หลายคนน่ะ ตามเลขเก่าครับ เลขเจ๊ออนเมืองเลยครับ 9 เต็มๆ ครับ วิ่ง 9 เต็มๆ ครับ วิ่ง 9 ตัวเดียว ได้ 9 ได้ 50,000 ว่าซั่น วิ่ง 9 ได้ 50,000 แล้วก็เลขพี่นิดครับ วิ่ง 9 แล้วก็วิ่ง 6 ถ้าผู้ใดได้เบิ่ง วิ่ง 9 ก็วิ่ง 6 ครับ เข้าบนล่างครับ ดีใจนำผู้ใดได้นะครับเนาะ งวดนี้บ่าวหน่องตามเด้อครับเด้อ ตามเลขรถตาไข่คือ 609 เลขรถตาไข่บ่าวหน่องตามนะ 609 แล้วก็เลขฝันบ่าวหน่องเห็นบ่ ที่บ่าวหน่องฝันสองรอบ คือรอบหนึ่งเห็นแม่ แล้วก็รอบหนึ่งที่ว่าหมู่เอารถมาให้ ทะเบียนรถหมู่ 95442 บ่ 9542 ครับ หมู่บ่าวหน่องก็ถืกครับ ถืก 94 มันแตกเลน แล้วก็ที่บ่าวหน่องฝันเห็นแม่ที่ว่าแม่มานั่งรถเบิดคืน 9902 ทะเบียนรถ แล้วก็อายุแม่ 66 ปี บ่าวหน่องก็เอา 0 ใส่ครับ ก็ซื้อได้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง 606 ว่าสิซื้อ 660 บ่มี ก็เลยได้ซื้อ 606 ไว้ เกือบแม่นได้รางวัลใหญ่เนาะ ใบเดียวก็เสียวได้เขาว่า <laughs> ดีใจนำนะครับเด้อ โอ้ย เลขออกมา 06 ขนลุกแฮง นั่งอยู่หน้าโต๊ะตาไข่ ตาไข่เอ้ย ว่าซั่น จัดให้เอฟซีเพิ่นได้โชคใหญ่แน่ว่าซั่น 06 ก็ได้ หรือ 09 ก็ได้ หรือ 83 ก็ได้ จัดให้เอฟซีเพิ่นได้โชคใหญ่แน่ว่าซั่น ได้อีหลีครับ เอฟซีบ่าวหน่อง ถึงเพิ่นสิบ่ได้ถืกเลขกับตาไข่ แต่เพิ่นเป็นเลขฝันของเพิ่น แต่ว่าเลขตรงกับตาไข่ 06 ครับ เพิ่นได้เคิ่งล้านครับ เพิ่นว่าถ้าออก 990 หรือ 909 นี่แหละ เพิ่นสิได้ล้านหนึ่งเลย เบิ่งเด้อ เพิ่นซื้อเลขตัวเดียว ซื้อจั่งใดเอา สิว่าบ่แม่นจั่งใด ไปเบิ่งในคอมเมนต์เด้อ เพิ่นมาคอมเมนต์บ่าวหน่องอยู่นะ ก็ดีใจนำ ผู้ใดได้โชคบ่าวหน่องก็ดีใจนะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 16 กันยา เฮามาตามต่อกันใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาเลขมาลงให้เบิ่งหมดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ แล้วก็เลขพี่เล็ก เลขพี่เล็กกับเขาได้ เขาทั้งบนทั้งล่าง เลขพี่เล็กเพิ่นให้ไว้อิหยัง 94 954 บ่ หรืออิหยังนี่ล่ะ หรือ 946 บ่ แม่นบ่ แล้วก็เลขหลักกิโล 06 506 เพิ่นเขียน 506 509 ก็ได้รับโชคทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปครับ งวดนี้วันที่ 16 บ่าวหน่องจะออกนอกพื้นที่ละ ไปตามเลขต่างๆ แล้วก็พี่จอม พี่จอมที่เพิ่นเคยให้เลขมา เพิ่นถืก 606 เพิ่นสิไปบวชชีพราหมณ์ เพิ่นสิไปบวชขาว 3 มื้อ เพิ่นสิไปบวชให้หลวงปู่หมุนกับหลวงปู่สวง อยู่สระแก้ว ได้คุยกันแล้ว บ่าวหน่องก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่เพิ่นนำนะครับเด้อ ที่เพิ่นถูกเลข 3 ตัว แล้วก็จะไปปฏิบัติธรรม 3 วัน อยู่วัดไอ้สระแก้ว อยู่วัดหลวงปู่หมุน อยู่วัดบ้านหนองหล่ม วัดหนองหล่ม อยู่ที่ไอ้จังหวัดสระแก้วนะครับเนาะ ดีใจนำครับ แล้วก็ดีใจกับทุกๆคนที่ได้โชค งวดนี้บ่าวหน่องตามเด้อครับเด้อ 609 609 หรือ 6 กลับนี่ละ ภายใน 6 กลับนี่ แม่น้องลาก็ว่าให้ตามแหน่เด้อ เพิ่นว่า แม่น้องลาว่าให้ตามนำ 789 ก็อย่าถิ่ม 789 ที่น้องลาฝันว่าตาไคเอิ้นขึ้นรถน่ะ 789 ก็อย่าถิ่ม แล้วก็เลขรถตาไค 950 อย่าถิ่มเด็ดขาด บ่แน่ อาจสิมางวดหน้า เพิ่นว่าจั่งซี้ เห็นบ่ บ่าวหน่องก็เคยเว้าอยู่ว่า แต่ว่าเลขต่องวดน่ะ บ่าวหน่องให้ไว้บ่ถืกเด้ 98879 เลขต่องวดบ่าวหน่องบ่ถืก แต่มันไปเข้าย้อนหลัง งวดวันที่ 16 สิงหา บ่าวหน่องให้ไว้ 94 ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปงวดที่แล้วก็คงจะเห็น มันมาออกย้อนหลังครับ เสียดายครับ เสียดายที่มันมาออกย้อนหลัง ถ้าออกตรงงวดนั่นบ่ 94 น่ะ ถืกหลายอีหลีครับ มาออกย้อนหลัง ก็ยังว่า จั่งใดจั่งมาออกย้อนหลังคักแน่แท้ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ตามกันต่อ เลขหลวงปู่สวงยังบ่ทันเข้านะครับ 114 898 เลขฝาเอ็มร้อยเพิ่นเนาะ 114 กับ 898 เลขยังบ่เข้า แต่บ่าวหน่องก็ยังศรัทธาปู่คือเก่า เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องบ่ได้เอามาเพื่อจะหวังโชคลาภอย่างเดียว บ่าวหน่องก็เอามาเพราะบ่าวหน่องศรัทธาหลวงปู่ครับ ถึงบ่าวหน่องสิบ่ได้ถูกหวยกับปู่ แต่ว่าบ่าวหน่องก็ได้เรื่องการเรื่องงาน ถ้าผู้ใดศรัทธาหลวงปู่ก็อย่าหวังว่าสิถืกเลขนำเพิ่นอย่างเดียวเด้อครับเด้อ ให้เพิ่นแบบว่าซอยเรื่องการเรื่องงานนำนะครับเนาะ ซอยเรื่องการเรื่องงานนำ จั่งใดกะสู้กันไปคือเก่านะครับเนาะ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตาไคบ้านบ่าวหน่อง หลวงปู่สวง ผู้ใดศรัทธาผู้นั้นได้รับโชคครับ ทั้งหน้าที่การงานค้าขาย แล้วก็โชคลาภ จั่งใดกะ ทุกคนมีโชคกัน งวดวันที่ 16 กันยา 67 06 เต็มๆ ครับ 94 รับโชคกันไป ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ